เป็นยังไงล่ะครับพี่ๆทุกคนไม่เจอกัน2วันเดี๋ยววันนี้จัดหนักจัดเต็มให้เลยนะครับในไลฟ์สดพี่ๆท่านใดติดตามอยู่วันนี้4โมงเย็นเราไปลุยตลาดสดกันส่วนพี่ๆท่านใดนะที่ยังไม่ได้ติดตามหรืออยากจะลองเปิดใจติดตามดูนะวันนี้นะครับบอกเลยว่าแหม่ของเรานี่สวยๆทั้งนั้นและบอลไวด้วยวันนี้เจอกันในไลฟ์สดได้นะเวลา4โมงเย็นสดใครไม่อยากรอปัดขวาไปเลยนะครับเอาเหล่านี้บอกเลยว่าคู่ที่ผมจะหยิบยกมาฝากให้นะน่าสนใจมากๆเลยนะเป็นทางด้านฟินแลนด์นะ ฟินแลนด์พรีเมียร์ระหว่างทางด้านลาตินะครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างทางด้าน HJK เฮลซิงกินะต้องบอกว่าแม่วันนี้นะเจอจ่าฝูงด้วยนะเป็นงานยากของทางเจ้าบ้านอย่างลาติแน่นอนนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าลาติเนี่ยเล่นในบ้าน5นัดหาคำว่าชนะไม่เจอเลยนะ5นัดในบ้าน7เกมนอกบ้านก็ ต้องบอกว่าไม่ชนะใครเลย12เกมแล้วนะโดยรวมจากทุกรายการนะครับวันนี้เจอทางด้าน HJK เฮลซิงกิต้องบอกว่าแม่ทางด้านทีมเยือนอย่าง HJK เฮลซิงกิเนี่ยออกไปเล่นยูฟ่ามันเนี่ยก็ทำผลงานได้ต้องบอกว่าก็ยังไม่ได้แย่มากนะและต้องบอกว่าผลงานในลีกตัวเองเนี่ยสมกับราคาจ่าฝูงจริงๆนะครับถึงจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากแต่ก็ต้องบอกว่าทำประตูถล่มทลายเช่นกันนะครับวันนี้กำแพงเปิดมาเนี่ยอยู่ที่1ช่วงตัวนะครับไหลขึ้นไป1ปอนด์แนะนำนะวันนี้อยู่ฝั่งต่ออย่างทางด้าน HJK เฮลซิงกิมองทีมเยือน1ลูกมีแน่ลุ้นลูก2ไม่นานเลยครับวันนี้มองทางด้าน HJK เฮลซิงกิ1ช่วงตัวไม่แพงเลยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปนะพี่ๆท่านใดติดตามอยู่แล้วนะ4โมงวันนี้เราไปเจอกันนะครับส่วนพี่ๆท่านใดนะอยากจะลองเปิดใจดูปัดขวาได้เลยนะแล้วเราไปเจอกันครับ4โมงเย็นนี้รู้เรื่องเอาล่ะผมกรณ์เนอร์ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ